นี่ครับทีมงานพาบ้านอยู่กันเป็นกระจุกเลยดูพระเล็กอย่างเดียวเอา20,000ไปไม่เกี่ยวพระบูชานะ
เกี่ยวกับพระบูชา
พระบูชาประมาณ300,000ได้
2,000แล้วกันจบ
ได้พี่ตังมา 15,000 ตังมา ราคาพี่น้องเลย15เหรอเอาตังมา
เท่าไหร่อะโต๊ะหมูอะ
20,000ตังมา จบแล้วนะครับวันนี้ขายพระเกลี้ยงนะครับ สวัสดีครับผมโอ๊ต สัตหินนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยเช่นเดิมวันนี้เรามาบุกวัดกระทิงรายนะครับห่างหายไปหลายเดือนมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราเอาอะไรมาปล่อยกันนะครับมาแบ่งปันพระเครื่องนะครับสำหรับ คนเยอะมากวันนี้เดี๋ยวนี้ตั้งข้างริมฟุตบาทไม่ได้นะครับต้องแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งนู้นตอนแรกเราอยู่ฝั่งนู้นย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ห่างหายไปหลายเดือนมากๆมา
ไม้ใหญ่แล้วเล็กก็ต้องกินแบบเล็กๆเนี้ย
โป้งดีพี่
ดีครับเฮ้ยโอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเรามาอยู่กันเรามาอยู่จุกเดียวเลยเอ้ย เสียนใหญ่ครับนี่ครับ ปิยัตตระกูลราช สวัสดีครับอาจารย์ นี่ครับทีมงานพาบ้านอยู่กันเป็นกระจุกเลยดู อยู่กันเป็นกระจุกเลยครับนี่ทีมงานพาบ้าน เอาอ๋อขายมาแล้ว คนมันจะเป่งอะเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนเอาพระลงนะครับ
วันจันทร์พ่อมา แต่หมื่นนึงกับมันบาท ประมาณพันนึง
เลเทเท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่มันนั่นน่ะที่มัน โคลงเคงอ่ะพระเล็กๆอ่ะ
อ๋อเขาลงคงเค้งเหรอพระเล็กๆเอาพระเล็กอย่างเดียวเอา20,000ไปไม่เกี่ยวพระบูชานะ
เดี๋ยวดูหน่อยนะ
ได้
ถ้าเกี่ยวกับพระบูชามันก็เก็บเลยไปเอารถไปเลยไม่ต้องลง แต่เกี่ยวกับพระบูชา
พระบูชาประมาณ300,000ได้
17
ไหนที่7
17
ขอดูก่อน โอ้17ไม่โดนว่ะพี่22แล้วกัน
ตอนแล้วต่อองค์เท่าไหร่บ้าง
ต่อองค์เหรอต่อองค์เอาไปองค์ละ 1,500 ป่ะ อะไรนะ
กี่ล้อ
ขึ้นได้ขึ้นได้อะไร
เขาขอ
เอาพระย่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่เขาถามว่าที่ร้องไปอ่ะขอครึ่งหนึ่งได้ไหม
อันไหนอ่ะไม่ได้
คุยกับเป๋าหกไว้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้ก่อนไม่ได้
2,000แล้วกันจบ
ได้พี่ตังมา
โอนตังโอน
ฮะ นี่เท่าไหร่อ่ะ
หมดแล้วเนี่ย
อันนี้เหรอพี่อันนี้เหรอ เอาไป6,000ว่าไง ไอโตมายัง เอา18,000ไป
เสไปไหนเสอะ
เสไหน
เสเนี่ยเสแซงเนี่ย
กสิกรพี่
โอเคโอเคโอเค
101
เดี๋ยวสักครู่ครับ
15,000ตังมา
101อ่ะ101แล้วอะไรต่อ
120พี่
101แล้ว120
4585
4585 2,000ครับ
จ่าสุมินครับ หิวเหรอ
จานตรงนี้
ใช่สวีจันพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครับผมครับ
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
จบแล้วโอ้โหไม่ขาย เฮ้ยมีนี่ไงนี่ลงมาแล้ว ข่าวหาใหญ่
6,000พี่
องค์นาทีอ่ะ
เฮ้ยไปทีพี่
องค์นาที
ถือมาเลย ไข่ไก่โทรเรียกมันอยู่เนี่ยให้เขาชาเต็มเลย
โอ้ถ้าขโมยพระผู้ชายนั่นนี่โคตรเก่งเลยนะ
รู้ว่ากระเป๋านี้กูจะใส่องค์ไหนได้บ้างวะ
โคตรเก่งเลยอะ
หาก่อนใส่
ถ้าอ้วนแปลกๆอะน่าสนใจ
มันไม่รับเนี่ย
มันไม่รับเลย
อันนี้เอา700พี่ ยอมยาวไหม ราคาพี่อาร์ตไปดิครับราคาพี่น้อง ราคาพี่น้องเลย เลยเมื่อกี้เปิดบินแล้วนี่หว่าใช่ป่ะ2,000เจ้าเดียวเลยมั้งเอ้ยตะหวงด้วย เท่าไหร่นะพี่15เหรอเอาตังค์มา
โอนนะพี่นะ
กสิกรพี่ ปูหงใช่ไหมปูหงเอาไป6,000พี่ อันนี้เหรอ มันละเล เอาไป2,500พี่101ครับ120 4585จ่าสุมินนะพี่
จอตรงนี้
เลซินอะไรหลวงพ่ออะไรพี่ปง
พระเหนือ
พระเหนือ
พุทธบาทตากผ้าอะไรไม่รู้
พุทธบาทตากผ้าเอาไป1,200ไป
ไปแล้วนะ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ยกอะไรเราจะหาที่วางอยู่เนี่ย เอา
อืม
คนต่อไปหน้าได้ไหม
ภายในตู้ไปไลฟ์สดหาย สมบัติสวัสดีครับ นี่ครับเจ้าของตลาดสมบัติลงโป๊ะ อะไรนะแม่ว่า ตัวหมูตั้งอย่างนี้เลย ขายทุกอย่าง
กูใส่ของไอ้นี่
<laughs> อันนี้เท่าไหร่เอาไป 6,000 ครับ
16นะ
ได้มา
2,000 แล้ว
ประมาณ7 นิ้วเองนะ
1,500 เลย ปี28เนี่ย2528ไม่ไหวว่ะพี่1,500ถูกไป จ้า
ปี28กิ่งเล็ก
กิ่งเล็กเอาไป 1,200 ครับ
ขอ500
ไม่โดน
โอ๊ตอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เท่าไหร่
พ่อโม
พ่อโม
รุ่นสองไม่ใช่รุ่นแรก
รุ่น 2 ปี24
เนี่ยมันจะบอกอยู่รุ่นสอง
ปี24เอาไป25
โอ๊ตมาพูดเท่าไหร่
35พี่
รุ่นสอง
เอา 1,000แล้วกันครับ20
12ได้ไหม
15แล้วกัน
ที่ขายได้ประมาณ15
เอา14 13 13จบเอาไปเลยครับ 1,300จบเลยต้องจัดแล้วอ่ะ
บ้านตัวเองไม่ใช่
เพราะว่าตัวเองอย่าให้เสียชื่อ เหลือ197องค์แล้ว
เท่าไหร่บัญชีอะไร
กสิกรพี่
กสิกรเอา
101
101
120
120
4585
4585
ได้ยินจนท่องได้แล้วอะเลขบัญชีอะ
อ่าฮะ
วิทำไมชื่อแฟนนี่หว่า
ใช่ครับ
ไม่ได้โอนบัญชีนี่นานแล้วนะ
ครับผมครับ <laughs> ไม่ได้เจอผมไม่ได้ ครับ
ไปล้านกว่าแล้ว
นี่พระเท่าไหร่วะ
ตัว
500
ไหน อันนี้ผมซื้อมา10,000 กว่าบาทครับ
นี่เท่าไหร่
อันนี้เอา 4,000 พี่
ขายเท่าไหร่อ่ะ
เอา
ขาย 8,000
โอ้ยไม่ได้ ขายเท่าไหร่อ่ะ เอาได้20,000ครับมันเป็นไม้สัก
เขามาเยอะเขามาเยอะเขาต้องสั่งโจทย์ให้ได้
พี่โจนี่เลยโต๊ะหมู่เลยพี่ นั่งบนนี้เลย
เท่าไหร่อะโต๊ะหมูอะ
20,000ตังมา เฮ้ยพี่พาดขึ้นรถ ไอ้ตัวนี้ผมแถมให้พี่ด้วย
เออไงแถม
อันนี้ถือว่าสินน้ำใจ นี่ครับวันนี้ไม่มีการข่มขู่นะซื้อด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับไม่มีการข่มขู่ <laughs>
อยาก นี่แหละ
กี้แล้วพูดเล่นกันนะครับเป็นคอนเทนต์เฉย
ประเด็นเนี่ยอะไรตรงเนี้ย
โดนเรียกเข้าพบคู่เลย
ไอ้อื่นไม่เท่าไหร่เราบอกเนี่ยโรงการเป็นการข่มขู่ คนที่เขาเข้าใจเขาเข้าใจคนที่ไม่เข้าใจไม่หาว่ากูข่มขู่มัน คุยเลย เหี้ย
เมื่อกี้แกเดินเอาหน่อกล้วยแดงไปขายฝั่งนู้นมาแกได้ตังไงแล้วมาปิดโต๊ะหมู่ไปนี่
และยังไม่รู้ด้วย
มาปิดโต๊ะหมู่ไปยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
และยังไม่รู้เลยจะติดคุกหรือเปล่า
โอ้ระดับเหียใครกล้าจับเหีย
สายสืบนครบาล
เอาอะไรดีพี่ เอาอะไรดี มองหาอยู่
อะไร50,000
คันหูวะ หูพี่
มันได้ใหญ่พี่ไปเปลี่ยนเอา
มัน
มันแบบ
กับพี่องค์นึงอันไหน
ก็อันที่พี่ถามอันแรกอ่ะพระ
อะไรอ่ะ
เก่าแล้วนั่นนะพระอะไรน่ะเก่าๆอ่ะนะ
อ๋อไม่ได้ผมพูดแล้วไม่ได้เลยจบเลยใช่จบเลยพี่ ยอมก่อน
อันนี้2,500นะงั้นนะองค์เดียวไม่โดนหรอ
ไม่โดนพี่ ใช่
แต่คนน้อยจริง
ใช่ โอ้ละเอเอ้ย
พี่
อ้าว
เท่าไหร่เท่าไหร่
ขนไปเลย
อย่าบ้า
ขนไปเลย
ไม่เขารออยู่
เอางี้เลยนะสำหรับเหียเลยนะ4,000
อะไร4,000
เนี่ยคู่เนี้ย
วงปิงอ่ะ
ชินราชนะพี่ชินราชไม่
มันพระใหม่
โอ้ยพี่
ไม่
ไม่เอารอซื้อบานแล้วนะ
เอาซื้อเลย
อีวีไอไปไหนกันเนี่ยอ๋อ อ๋อพระเปิ่นเหรอ พระเปิ่นแพงไงดิพี่พระเปิ่นอะแพงเอางี้ เอา55ไป เหมาเลยเหมาไปขายแถวบ้านอ่ะ
เจ๊สร้างมาใหม่ต้องเอาไปเลยพี่
นี่ไม่มีพาเล็กด้วยคน
ใช่มันไม่มีพระเล็ก
มันไม่ได้อะไร อันนี้มันก็เอาไปถั่วเฉยๆแต่อันนี้เดียวแท้ เดี๋ยวเวลาอ่านดู บอก
ตังมา
อ้าวผมเสิร์ฟพี่เกมเอง
มันต้องดึงแข่งกันนิดนึงพี่โธ่เอ้ยเสียเชิงหมด แต่เขารู้ว่าเราหิวโด ว่าไงพี่
ที่จริงอยากได้องค์นั้นแต่มันเก่าไงอันนี้มันเป็นพระแบบ
คู่นี้เหรอ 6,000
4,000ได้เอา
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดน 5,000อ่ะได้เสีย
ถ้าลงมือจะไปถือเลยไง
นอกเลยครับพี่
อ่ะ
ไปไกลไปเล็กไป
<laughs>
เฉย
แต่เหมือนกันเฮ้ยแอนนาซีไม่รับเย็บเลย
พี่นอนนี่ครับ
กูไม่เจอหน้าพี่นอมากี่ทศวรรษแล้วเนี่ย
สวัสดี 3 เดือน
3 ปีกว่าได้มั้ง <laughs> นี่ครับลูกพี่ใหญ่เสนอพัทยา
กัมพูชาเขาไม่มาซื้อเหรอ
ใครวะ
นี่มีพระย่อยป่ะ
หมดเลยดิพี่โอ้โหดูดิ
หมดเหรอ ไปไลฟ์สดหมด
ทั้งวันนะผมไม่เคยได้ไลฟ์เลย
คนนี้อยู่ซื้อหมดเลย
8 คนน่ะ แล้วพี่คิดดูวันหนึ่งซื้อพระมา 30-40 บ้านแล้ว8 คนน่ะ
ดีแล้วนะ
เนี่ยอยู่กับแต่ตรงเนี้ยหมดเลย
เนี่ย ผมไม่เข้าไปสักคนหนึ่งเขามีอาชีพตั้ง8 คน
ใช่ถ้าใช่8 คนน่ะถ้าพี่เข้าไปคนนึงทุกคนก็ร้องไห้แล้ว แต่พี่ก็มาตัดต่ออย่างนี้ไม่เหรอ
ใช่ก็ซื้อเฮ้ยมันหมดเขาขึ้นราคาไปถามว่า
อะไรอ่ะ
เหล้า
อ๋อ
คนนี้มาหันมาขายเหล้าแล้ว
เอาไว้ได้ไหมเดี๋ยวหมักให้ เฮ้ยพี่น้องเหมาไปดิพี่อยากกลับบ้านแล้วร้อน เดี๋ยวถ้าพี่เหมานะคนเต็มเลยเชื่อป่ะ เพราะผมขายแพง ต่อไม่โดนอ่ะ ตัวหมูขายแล้ว นุ่นเหียเสื้อเขียวเอาไปตอนแรกให้ตัวหมูด้วย <laughs> ไม่ธรรมดา
เหลือเท่าไหร่แล้ว
90,000ไม่7นู่น 70,000แล้วครับแต่ผมไม่ขายเจ้า 90,000
ขาย70,000
นู่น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 บอยพระบูชา
แล้วลูกค้าเลยนะ
เอาละ 90,000อ่ะ190 องค์โคตรถูกแล้วนะ ตกองค์ละ400 กว่าบาทแล้วอ่ะ ซื้อจากไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องไปเหนื่อยหาด้วย
ผมนี่ต้องวิ่งไปตั้งต่างจังหวัดก่อนจะไปซื้อได้2 บ้านปีนบันไดแล้วปีนบันไดอีก ขายแล้วพี่
ขายไปเท่าไหร่
ขายไป 20,000พี่ เนี่ย2 โต๊ะ 20,000สนใจมีเขาขายนะ นี่เจ้าของอยู่นู่น
กูก็70,000ได้ไงเนี่ย
<laughs>
เขาตัดกูก็70,000ได้ไง
ต่อ70,000 59,000ได้ป่ะ
ครับผมพี่นอครับ
ไปเลยซื้อมา ไม่มีไงซื้อแพงหน่อยไม่เป็นไร เขาบอกซื้อแพง
ใครบอกวะพี่
ต่อยแม่งเลย
เออต่อยแม่งเลยใครวะ
ซ้ำมันไม่เท่าไหร่
นี่คิดอยู่ว่าจะเอาอะไรขึ้นหิ้งใช่ไหม <laughs> ในหลวงมีคำว่าในหลวงขึ้นมาเนี่ย
ไม่มีพระ
กินข้าวยังพี่เดี๋ยวกินข้าวผมก่อนคุณละ
โสธร
กินยัง
ไพลีโสธรหลวงพ่อพระทันใจ ในหลวง
ให้ไป70,000แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอาที่มัน ให้มัน
ผมยังไม่ได้ขายไงผมยังไม่ได้จบที่70,000
เอาพี่นอไปไหนแล้วไม่สู้
พี่นอไปเอาพระครับนู่นไง
ให้สิงห์ดำไป
พี่นอไม่จบอ่ะ
เจ๊ลุยเลย
ยอมให้สิงห์ดำไป
ต้องให้เจ๊อะเจ๊มือหนึ่งอะพระบูชาตอนนี้ ต้องให้เจ๊ต้องจัดแล้วล่ะ
แต่เจ๊ไม่ไหวดิมันเนี่ยมัน
มันต้องขายได้เจ๊ไม่มีอะไรไม่ไหวหรอก
ใช่ หิวข้าวว่ะเดี๋ยวกูแจกฟรีแม่งเลย
ขอสององค์พอไม่เอาเยอะ
80,000ไปจบ เอออีก10,000เดียวเอา หิวข้าว ไม่ทันโอ้โหไอ้เหี้ยอยู่เป็นวันไอ้สัตว์เอ้ย โตอยู่เป็นวัน เดินมาบอกไม่ทัน คุณปิยะตระกูลราช จบแล้วนะครับวันนี้ขายพระเกลี้ยงนะครับ ยื้อกันนานมากเรามีแต่พระบูชาไงเราไม่มีพระเล็กไงเขาเลยไม่ง้อเราไงครับเป็นอย่างนี้แหละ จำไว้นะครับสังคมมันเหลี่ยม <laughs> ก็ใครอยากจะมีพระอยากจะปล่อยผมนะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0983955890 ID Line นะครับมีแอดนำหน้า @AOT3865 เพจผมพระบ้านทั่วไทยสถิตนะครับ TikTok พระบ้านทั่วไทย FC ช่อง YouTube โอสถิต FC นะครับร้านผมเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับ ตั้งอยู่หมู่บ้านอิตินี่พระ5หรือปักหมุดใน GPS ว่าพระบ้านทั่วไทยมันจะอยู่อำเภอสัตหีบตำบลมะเสลจังหวัดชลบุรีนะครับมาได้เลยเนาะผมเปิดที่วันเที่ยงคืนรับเช่าทุกแบบทุกสไตล์หลักสิบหลักล้านเนี่ยเป็นว่าเป็นพระย่อยๆอย่างเงี้ยผมก็จะออกมาแบ่งปันในตลาดอย่างเงี้ยนะครับนี่ซื้อมา150,000นะนี่ขายไม่ถึงแสน คนนี้ขายไม่ถึงแสนเลยนะ เนี่ยขาดทุนนะพระบูชาแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสผมซื้อทุกอย่างครับกำไรบ้างขาดทุนบ้างก็เราเช่าทุกอย่างคือหรือใครอยากจะเจอผมมาเช่าพระผมก็มาหาผมที่ร้านได้มาแบ่งปันของที่ร้านผมได้แต่นานผมจะออกมาที่ร้านผมไม่ได้ออกมาทุกศุกร์แล้วเพราะว่า ที่ร้านคนเยอะนะครับเพราะผมไม่ค่อยมีเวลาออกมาแล้วเดี๋ยวนี้แต่วันนี้ว่างออกมาทำคลิปให้พี่ๆดูว่าเราออกมาขายพระกันนะครับกว่าจะขายได้แต่ละองค์มันยากบางทีเราไปซื้อพี่รับเงินพี่ใช้ได้เลยแต่กว่าผมจะออกมาขายเนี่ยกว่าจะแบ่งปันออกได้กว่าจะได้ทุนเนี่ยนานนะครับไม่ใช่เรื่องเห็นปะพระตั้ง100 กว่าองค์เนี่ยผมเหมาไปเท่าไหร่71เอง
75ฮะ
ถูกมากเลยนะเห็นไหมบางคนบอกเฮ้ยทำไมพระได้ถูกจังเลยวันนี้ด่าผมเนี่ยลองดูพี่เวลาผมขายนะครับอย่าเห็นตัวตอนผมซื้อดูผมขายด้วยมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดถ้าพระแท้มีราคาแบบแพงๆนะผมก็ซื้อให้พี่เป็นชิ้นบางบ้านเป็นล้านเงี้ยก็ได้ไปนะครับก็ประมาณนี้ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมใครมีพระอยากจะปล่อยนึกถึงใครไม่ออกให้นึกถึงผมนะครับโอ๊ตสัตหีบครับสวัสดีครับ